สวัสดีจ้า เรามาดูกันเลย ดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บอกเลยว่าช่วงต้นปีเหนื่อยสุดๆ เหนื่อยมาตลอด นาทีนี้ก็ยังเหนื่อย แต่ถ้าเมื่อย่างเข้าเดือนสิงหาคมไปแล้วนั้น จังหวะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎก็จะมา ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนที่เคยห่างหาย รายจ่ายที่เคยมีมาแบบไม่ตั้งใจ ทำให้หมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดทองนั้น ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไป จังหวะจะมีดีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน หรือว่าสุขภาพ และที่เด่นไปกว่านั้น ช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกเลย เป็นช่วงจังหวะความรักของคุณที่ดี และจะมีโอกาสเจอคนที่ใช่ เข้ามานั่นเอง